ขอเชิญท่านคุณากร มั่นนทีรัยครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมทนายไว้คุณากร มณฑิไรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลครับวันนี้ขอหารือประธานสภาทั้งหมดสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับพื้นที่สี่แยกบริเวณตลาดชุมพลพาณิชย์ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีการจราจรที่หนาแน่นและติดขัด ในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่หมู่บ้านเยอะจึงขอปรึกษาว่าทางท้องถิ่นสามารถร่วมกับกรมชลประทานองค์การบริหารส่วนจังหวัดช่วยกันหาทางบูรณาการขยายเลนจราจรหรือสะพานข้ามสี่แยก ในแยกนี้ได้หรือไม่นะครับเรื่องที่สองขอปรึกษาท่านประธานไปผ่านไปยังทางหลวงชนบทนะครับว่าถนนที่ถูกสร้างขึ้นและมีความต่างระดับสูงดังเช่นภาพบนสไลด์นี้นะครับภาพที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีลำพองด้านข้างนะครับภาพที่สองนะครับ เห็นไหมครับทางโค้งนะครับไม่มีราวกั้นนะครับภาพที่สามนะครับ ก็ไม่มีราวกั้นเช่นกันนะครับทั้งสามภาพนี้นะครับควรทำแผงกั้นกันตกเพื่อลดอุบัติเหตุและอัตราการเสียชีวิตจะดีกว่าหรือไม่นะครับ ซึ่งมันจะมี ครอบคลุมไปทุกพื้นที่เช่นตำบลเสาดงหินบางแม่นางบางเลนบางใหญ่บางม่วงบ้านใหม่นะครับล้วนมีปัญหาเหล่านี้ทั้งสิ้นเพราะเดิมเป็นพื้นที่ทำนาทำให้มีความต่างระดับของถนนสูงกว่าพื้นที่รอบข้างเป็นอย่างมากนะครับอย่าให้เกิดความสูญเสียอีกเลยครับเรื่องที่สามนะครับขอปรึกษา ท่านประธานไปยังกรมทางหลวงชนบทและสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีว่ารถที่จอดแช่ตามป้ายรถเมล์สาธารณะ และก่อให้เกิดการจราจรติดขัดมากขึ้นในช่วงเวลาเร่งด่วนนั้นตามแนวทางหลวงหมายเลขเก้าดังเช่นวิดีทัศน์นี้นะครับ
อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาหลัก ของคนใช้รถใช้ถนนก็ว่าได้ ซึ่งมีประชาชนที่ใช้รถกระทำความผิดจราจรไม่ใช่น้อย แล้วก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า
จะสังเกตว่าเห็นแท็กซี่นะครับจอด
นี่ก็เป็นปัญหาและสาเหตุหลักที่ทำให้จราจรติดขัดณบริเวณนี้
จอดแช่นะครับแล้วก็ ปลายลิบๆนู่นนะครับก็คือเป็นคอขวดนะครับ ครับ ก็อยากจะให้มีการใช้มาตรการทางกฎหมายแก่กรณีดังกล่าวให้เข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชน สำหรับวิดีทัศน์เมื่อสักครู่นี้นะครับขอบคุณคุณสิทธิ์เมืองนนท์ก้าวหน้าไปด้วยกันก้าวไกลก้าวไกลไปกับเรานะครับผมทนายไวยคุณากรมานะทีไรคนบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ